สวัสดีครับคุณม่อนครับ
เป็นยังไงตลาดถอยตึ้งลงมาเป็นยังไงบ้างวอลุ่มหายไหมพี่
ที่ volume หายนะฮะ
อ่า
volume หายก็ไม่ถือว่าเป็นการปรับฐานนะฮะ
ค่ะ
แต่ระบบยังบอกว่าให้รอนะฮะรอ ใครจะซื้อหุ้นขนาดใหญ่ที่ลงเนี่ยคือจริงๆคุณม่อนหุ้นเนี่ยมันดูเป็นรายตัวนะ
อืม ค่ะ
แต่เซ็ตเนี่ยมันบอกว่าให้รอนะใครจะลองเบรกเนี่ยให้รอมันบอกให้รอ
ค่ะ
จนถึงตอนนี้มันก็บอกว่าให้รออยู่นะมันบอกว่าอย่าเพิ่ง เข้าไปนะอย่าเพิ่งแบบว่า
ค่ะ
รีบเข้าไปนะฮะเข้าไปลองอะไรเงี้ยเพราะว่าสัญญาณมันยังไม่ได้บอกนะครับ
ค่ะ ค่ะ
คือวันนี้ถ้าเซ็ตปิดต่ำกว่า1658 1655เนี่ยนะฮะ มันบอกว่ามันคงลงไปข้างล่างได้อีกระดับหนึ่งนะฮะ
ค่ะ
ให้บอกอย่างนั้นนะครับมันถึงบอกว่าให้รอนะฮะ
อืม
วันนี้ใครอยากรู้นะว่าเดี๋ยวจะเข้าซื้อตรงไหนนะรับตรงไหน รอไปไง
ค่ะ
ใครไปเรียนเราจะรู้ว่าอ๋อจังหวะเนี้ยต้องเข้าทำแล้วนะ
อืม
ตอนนี้มันบอกให้รอนะฮะ
ค่ะค่ะ
รอก็คราวนี้ถ้าไปปรับเข้ากับคนอื่น รอบริเวณแนวรับแถวๆไหนเนี่ยคนก็อยากจะรู้ใช่ไหม
ค่ะค่ะ
เซตนะครับ คือถ้าเป็นทีเฟกก็บอกว่าแถว1080หรือเปล่าอะไรเงี้ยนะ
ค่ะค่ะ
แถวนั้นก็ต้องจองไว้นะฮะ
อืม
แต่แถวนั้นก็อาจจะต้องเข้าไปลองไม้ใหญ่ๆได้นะ
ค่ะ
อะไรแบบนี้นะครับ ส่วนคนที่ short มาล่ะคนที่ short มาแล้วนะของเราไม่ short นะ
ค่ะ ค่ะ
คนที่ short มันบอกว่าถ้าคนเขาลองเขารอนะ คน short ก็ถือ short ต่อสิใช่ไหม นะครับใครที่ short มาจากข้างบนเนี่ยไม่ถือว่าไม่ได้ทำตามระบบเรานะ
ค่ะค่ะ
คือ เขาสามารถเล่นได้โดยที่พิเคราะห์เองได้แล้วเนี่ยนะ
อืมอืม
คือระบบเราต้องบอกว่าเวลาเราออกสื่อเนี่ย เราแบบนึงนะ
ค่ะ
แต่เวลาที่เราคุยกันจริงเนี่ยมันก็อีกแบบนึงนะ
ค่ะ
ที่ออกสื่อเนี่ยเราพยายาม protect ให้กับคนที่อยากจะเข้ามาเล่น future นะให้มีความปลอดภัยที่สุดนะฮะเราก็ให้เล่นขาเดียวเนาะไหมฮะ
ค่ะ
เอาเล่นขาเดียวให้รอดก่อนนะฮะขาขึ้นก็เล่น
อืม
long ขาลงก็เล่น short อะไรเงี้ยนะ
ค่ะค่ะ
แต่ถ้าใครไปเรียน4+1แล้วคุณอาจจะ short มาก็ได้นะครับเพราะผมก็ได้ยินในไลน์ของกลุ่มที่เขาเรียน4+1นะ
อา ค่ะค่ะ
เขา short กันมาตั้งแต่1110นะอะไรประมาณนี้นะ
ค่ะค่ะ
คือคนเข้ามาเรียนแล้วก็จะพัฒนาไงคุณม่อนเขาก็สามารถที่จะทำได้นะฮะ
อืมอืม ค่ะ
แต่การพูด Public ทั่วไปเนี่ยเราไม่แนะนำให้เล่นสองขานะฮะ
อืม
แนะนำให้เล่นแค่ขาเดียวให้ชนะก่อนนะครับ
ค่ะค่ะ
แล้วก็เดี๋ยวก็ค่อยว่ากันนะฮะ
ค่ะ
อันนั้นเมื่อเซตมันบอกว่าให้รอก็ไม่ถึงว่าทีเฟกมันบอกว่าเดี๋ยวนะจะเย็นๆรอลองนะตราบใดนะครับถ้า 1093.3 เนี่ย พรุ่งนี้นะฮะ พรุ่งนี้ก็ยังไม่จบนะ
อืม
ครับมันรอแล้วมันบอกว่าคุณไม่ต้องกลัวหรอกไม่ต้องตื่นตระหนก
อืม
คือมันเนี่ยไม่ลงเยอะหรอกนะฮะ
ค่ะ
มันน่าจะเป็นการออกข้างมากกว่านะครับ
ค่ะ
แต่โดยเหตุผลในทางที่ลงวันนี้ถ้าจะดูก็คือเอาฟิลิปปินส์ลงต้องเยอะใช่ไหม
อืมอืม
แต่ฟิลิปปินส์เขาขึ้นเยอะนะเราไม่ได้ขึ้นเยอะแบบเขานะฮะ
ค่ะค่ะ
วันนี้อินโดนีเซียก็ขอลงด้วยใช่ไหม
อืมอืมค่ะ
ถ้าพูดถึงการสุดโต่งอ่ะฟิลิปปินส์อาจจะสุดโต่งสุดนะฮะ
ค ค่ะ
ของเราเนี่ยจะอยู่แถวแบบ กลางกลางข้างล่างนะอินโดนีเซียจะอยู่กลางๆหมายถึงว่า ตัว beta ของตลาดนะการขึ้นแรงลงแรงฟิลิปปินส์ก็จะขึ้นแรงลงแรงสุด
ค่ะ
นะครับของเราก็จะประเภทแบบว่าขึ้นไม่ค่อยแรงลงไม่ค่อยแรงอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ
นะครับก็ระบบบอกว่าพรุ่งนี้ถ้าเห็นนะครับ 1093.3 ไม่ต่ำกว่าก็อาจจะเข้าไปลองเพื่อเล่นสั้นเท่านั้นนะ
ค่ะ
ก็ยังไม่ได้บอกว่าให้ลองแล้วถือได้เลย ยังไม่ได้บอกแบบนั้นนะฮะบอกให้คุณรอก่อนเพราะว่ามันยังไม่จบนะฮะการปรับฐานเนี่ยยังไม่จบหรอกนะฮะถึงวันนี้ถึงแม้วันนี้วอลุ่มจะน้อยนะครับแต่ก็คิดว่าเป็นฝรั่งขายแล้วล่ะนะฮะ
ค่ะ ค่ะ
ฝรั่งเริ่มขายแบบ แต่ก็ขายไม่ได้มากหรอกนะครับเพราะว่าไม่ได้มีของขายอะไรมากมายนะฮะ
ค่ะ
สถาบันวันนี้อาจจะช่วยขายด้วยนะครับ
อืม
เพราะนั้นคนรับเนี่ยก็เป็นรายย่อยแหละนะฮะ
ค่ะ
ดีไม่ดีเจอแรงอะไร block trade ขายด้วยนะครับ
ค่ะ
เพราะ block trade บางคนต้องขายละเพราะว่าหุ้นที่เล่น block trade ในหุ้นของน้ำมันเนี่ยมันลงถูกไหมครับ
ค่ะ
block trade เขาต้องกำไรไม่รู้ว่าขาดทุนแล้วก็ stop loss ก่อนนะฮะต้องหยุดก่อนคนเล่น block trade ต้องไวนะ เพราะไม่งั้นมันจะหมดตัวนะครับหมดเนื้อหมดตัวได้นะฮะ
ค่ะ อืม อืม
ก็ระบบก็จะบอกแบบนี้นะฮะ
ค่ะ
นี้ถ้าหุ้นเราก็มาดูเป็นรายตัวเราเล่นหุ้นอะไรล่ะ
ค่ะ
หุ้นใหญ่ตัวนี้ไม่ต้องดูเลยนะครับยากคือโอกาสที่จะขึ้นไปแรงๆเนี่ยมันคงใช้เวลาอีกสัก2 สัปดาห์นะฮะ กลางเดือนไปแล้วเนี่ยก็ต้องมาเล็งละ ADVANC หรือเปล่านะฮะ
ค่ะ
ปกติแล้ว กลางเดือนมีนาไปแล้ว ADVANC ก็ชอบขึ้นนะฮะขึ้นไปถึงสิ้นเดือนมีนาเนี่ยทำนองเนี้ยนะฮะ
ค่ะ อืม
หรือว่าน้ำมันก็ต้องมาดูราคามันก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะครับ
ค่ะ
น้ำมันขึ้นมา13เหรียญก็อาจจะปรับฐานบ้างอะไรบ้างนะก็ไม่ได้มีอะไรเสียหายนะฮะ เพราะฉะนั้นหุ้นน้ำมันที่เราเลือกมา
ค่ะ
TOP กับปตท.สผ.นะครับก็ไม่ได้หลุดอะไรนะ
ค่ะ
TOP เนี่ยก็ต้องดูหลุด69นะฮะปตท.สผ.ก็ 118.5 เลยนะฮะค่อนข้างที่จะไกลคือ stop loss ของมันนะ ส่วนหุ้นโรงไฟฟ้าก็ดูเป็นรายตัวไปนะครับ แข็งสุดก็จะเป็น CKP ที่แข็งสุดเพราะว่าไม่ได้ขึ้นนะฮะ ไม่ขึ้นก็ไม่ได้ลงอะไรเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
ส่วนกราฟอิเล็กทริกก็มีเทรนด์ที่เป็นขาขึ้นเนี่ยช่วยอยู่นะฮะ
อืม
EA เนี่ยเป็นขา sideway เพราะฉะนั้นอาจจะลงมากหน่อยนะเห็น 4 6 5 4 6 สลึงก็
ค่ะ
บริเวณนั้นถ้าเป็นตูดมันถึงว่า volume มันน้อยอะไรเงี้ยนะ
ค่ะ
แล้วก็รอสัญญาณวันไหนเปิดมาไม่ต่ำกว่า low วันก่อนก็เข้าไปเสี่ยงซื้อเข้าไปก่อนนะครับ ทำนองแบบนี้นะครับแต่ใครซื้อหุ้นโรงพยาบาลก็สบายใจสุดนะครับ
ค่ะ
ก็ไม่ได้ขึ้นแรงก็ไม่ได้ลงแรงนะครับ
อืม
โดยสรุปนะครับก็ เซ็ตยังปรับฐานอยู่ยังปรับฐานไม่เสร็จนะครับ
ค่ะค่ะ
มากสุดของเซ็ตที่ ก็อาจจะได้ถึง เห็นตัวเลขกันใหม่หรือเปล่า1635นะครับ
อืม
ต้องบอกว่าการปรับฐานครั้งนี้ มันเป็นการปรับฐานของการที่ขึ้นมาจาก 1,555 1,550 ที่ลงไปรอบก่อนนะฮะ แล้วการขึ้นไปที่นะครับเซตที่ขึ้นไป ที่ 1,674 เนี่ยมันจบรอบใหญ่หนึ่งรอบนะฮะ และมันกำลังปรับฐานอยู่ที่เรียกว่าทำขึ้น A B C นะฮะ เพราะนั้นมันก็จะใช้เวลานานนิดนึงแต่เราคิดว่า A B C เนี่ยไม่ได้ลงไปลึกๆหรอกนะฮะก็ยื่นออกข้างนี้นะฮะ
อืม
เป็นแนวลักษณะแบบนี้นะครับ หุ้นก็เป็นดูเป็นรายตัวไปนะครับ
อืม
เราบอกหุ้นไม่ต้องสวน นะครับคือไปถึงหุ้นใหญ่แต่หุ้นแรกก็จะเห็นมีบางตัวที่เขาขึ้นมานะครับ วันนี้เราเห็น PTG ขึ้นมาอะไรเงี้ยนะครับเห็นไหมครับว่ามันเขาก็พอเขาไม่ได้ขึ้นเลยเขาก็ขึ้นได้ของเขา
ค่ะ ค่ะ
นะครับแต่ถ้าเซ็ตหลุด1595เมื่อไหร่ก็ทุกตัวลงหมดนะครับ
อืมค่ะ
วันนี้ก็เราก็จ้องแหละที่จะซื้อหุ้นใครสนใจหุ้นตัวไหนนะฮะ
ค่ะ
ก็รอที่จะซื้อหุ้น เราซื้อหุ้นพื้นฐานดีกว่านะ
อืม
ครับหลุดลงไปแล้วขึ้นมาใหม่ก็ คือไม่เจ๊งอ่ะนะไม่เจ๊ง
ค่ะ
นะครับตกใจขาดทุนก็ 10% เลยไม่ได้ขาดทุน 100% 90% อย่างเงี้ยนะครับ
ค่ะ ค่ะ
เรายังดูความเสี่ยงอยู่นะครับ
อืม
ทีเฟกเรารู้แล้วนะครับว่าหล่อนะฮะดู 1093.3 พรุ่งนี้ถ้าเปิดมาไม่ต่ำกว่าก็ลองนะครับขึ้นไปได้5จุดอย่างเงี้ยก็ปิดไปนะฮะ
ค่ะ
แล้วก็น่าจะมีโอกาสลองได้ต่ำกว่านั้นนะครับ
อืมส่วนทองคำค่ะ
ทองคำก็ เราให้แนวรับไป1324เรารับต่อไป1306นะตอนนี้ก็เด้งขึ้นมาก็เดี๋ยวก็ลงอีกนะฮะ ใครลองไปที่นะครับข้างล่างก็คือมันเล่นสั้นนะมันยังปรับฐานไม่เสร็จเหมือนกันนะครับ
อืม รับแล้วเด้ง อืมก็รอข้างล่างเหมือนกันใช่ไหมฮะ
คือทองคำมันเป็นอะไรนิดหนึ่งคุณว่าในทางเทคนิคของการเล่นเนี่ยเราไม่สามารถเฝ้า23ชั่วโมงครึ่งได้นะเพราะนั้นเราก็ต้องดูเทรนด์ที่มันยาวนิดหนึ่งนะฮะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ว่าจังหวะถ้าจะลองจริงๆถ้ามันลงไป 1,300 เนี่ยที่หัว 1,300 เนี่ยมันไม่ควรหลุดนะฮะแต่นั้นถ้าลองไปลุ้น 1,365 เหรียญเนี่ยมันน่าสนใจ
อืม
แต่ถ้าเราจะมาเทรดทุกวันเราต้องเฝ้าทั้งคืนคือเราใช้กราฟที่สั้นกว่า นะครับเราต้องเฝ้าทั้งคืนเนี่ยมันเกิดในชีวิตเราไม่ได้หรอกว่าชีวิตเราจะเกิดมาเพื่อเทรดทองของมันทั้งคืนนะ
ค่ะ
มันไม่ใช่นะครับเพราะว่าเราต้องอยู่ โดยมีความสุขนะครับ
อืม ได้ค่ะเซตก็เป็นช่วงปรับฐานนะคะช่วงนี้นะคะ
ปรับฐานแล้วปรับฐานจากที่ขึ้นมา100 กว่าจุดก็เริ่มปรับฐานแล้วนะ
ค่ะ
วันนี้ถ้ามันปรับฐานมันก็จะกระจายลงกระจายลงมันก็ไม่ได้อะไรมากมายนะฮะ
ค่ะ
อย่ากังวลมากนะครับ
อืม ไม่ต้องกังวลนะคะ
อย่ากังวลนะครับ
เป็นช่วงเป็น step นะคะเป็น step ของตลาด
ใช่ ผมให้ get point อ่ะถ้าหลุด1635เนี่ยอันนี้ก็เริ่มกังวลแล้ว
1635
ถ้าหลุดก็กังวลน่ะจะลงไป1595 ถ้าไม่หลุดก็ยังนะฮะอันนี้หลุดไม่หลุดเราก็ดูเวลามันลงไปนะฮะ1640 1635อะไรเงี้ยนะวอลุ่มตลาดมีไหมถ้าไม่มีเดี๋ยวก็วิ่งกลับขึ้นได้นะ คือต้องมีแรงซื้อสวนเข้าไปนะครับ ผมคิดว่าต่างชาติขายแล้ว แต่เราก็มีเงินซื้อนะครับ
ค่ะโอเค
เรายังขึ้นอีกหนึ่งระลอกนะฮะอีกหนึ่งระลอกนะ
ค่ะค่ะABC อยู่นะขอบคุณมากนะคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสำหรับท่านที่ติดตามคุณนิพนธ์อย่าลืมนะคะวันเสาร์อาทิตย์นี้นะคะที่แมนดารินนั่นเองนะท่านที่ชอบแบบวิธีการของคุณนิพนธ์นะ4+1 เสาร์อาทิตย์ที่แมนดารินนั่นเองนะคะ รายละเอียดก็ add ไลน์ไปที่ BLLMI เดี๋ยว